ผมตู่ชื่อจริงธานทัศน์อดิสาธนกุลนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Garden Wednesday ครับ Garden Wednesday จริงๆแล้ว เราเริ่มก่อตั้งแบรนด์จากการทำ ของตกแต่งบ้านภายในสวนนะครับ ของตกแต่งสวนแล้วหลังจากนั้นก็คือ เริ่ม หันมาทำงานเซรามิก เพราะฉะนั้นคำว่า Garden Wednesday เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก คือพื้นฐานจากการที่เราทำผลิตภัณฑ์ตกแต่งสวน แล้วคำว่า Wednesday เนี่ยมันมันก็คล้องจองแล้วมันก็จำง่ายดี เท่านั้นเองครับ สินค้าภายในร้านจะเป็น งานเซรามิก handmade นะครับ ซึ่งใช้ในการตกแต่งบ้านและสวน ก็เช่นประเภท จานชาม แก้วกาแฟ กระถางต้นไม้ หรือแม้กระทั่งโคมไฟ แล้วก็เป็นงานประติมากรรมซึ่งใช้ตกแต่งได้ด้วยครับ สินค้าที่ขายดีที่สุดภายในร้านจะเป็นกระถางต้นไม้ครับ แล้วก็จะเป็นพวกภาชนะ จานชามแก้วกาแฟ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารหรือร้านกาแฟเนี่ยจะซื้อไป ไปใช้จริง หรือซื้อไปตกแต่งร้าน ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรามันจะมีความน่ารักสดใส เหมาะเหมาะกับการใช้งานอยู่ครับ จุดเด่นของร้านคือตัวรูปแบบ ที่เราดีไซน์ออกมาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้ไม่ได้ทำจำนวนเยอะ เพราะนั้นลูกค้าที่ที่ซื้อของของเราไปเนี่ย ก็บางครั้งอาจมีชิ้นเดียว แล้วเราใช้ ศิลปะเข้ามามีส่วนในการออกแบบ ทำให้ผลงานของเราไม่ซ้ำกับที่อื่นในท้องตลาด จริงๆเคล็ดลับการตกแต่งบ้านเนี่ย เราต้องยึดถือความชอบของเราเป็นหลักก่อน หลังจากนั้นก็เลือกสรร ของตกแต่งที่ใช้ในบ้าน มาใช้กับตัวเราเอง ซึ่ง หลายๆหลายๆคนเนี่ยพยายามจะยึดถือ พยายามจะตกแต่งบ้านให้เป็นเหมือนในแมกกาซีน ซึ่งจริงๆแล้ว ในชีวิตจริงมันมันใช้ไม่ได้ เพราะนั้นอยากให้อยากฝากว่า สิ่งที่เราคัดสรรมาเนี่ย มันจะต้องใช้ได้จริง แล้วมันเป็นสิ่งที่เรา อยู่อยู่กับมันได้จริง เพราะนั้น คุณค่าของมันเนี่ย มันมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าซื้อมาเพื่อตั้งโชว์ แต่มันต้องใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วเราอยู่กับมันได้จริง แล้วก็ สไตล์การแต่งแต่งแต่งบ้านเนี่ยก็ ต้องเอาความชอบของเราเองมาเป็นที่ตั้งก่อน เพราะนั้นความสุขที่ได้รับ จาก เฟอร์นิเจอร์หรือวัตถุต่างๆ มันเป็นความสุขที่ที่เราได้รับกับมันจริงๆ ครับผม ครับผมก็คือ Facebook Fanpage นะครับ Garden Wednesday Instagram ก็ Garden Wednesday เหมือนกันครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก นะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจอยากอยากเข้ามาเยี่ยมชม สตูดิโอของเราก็เข้ามาได้ที่ รามอินทรากมแปดครับผม